เอาละครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนะครับ ช่องยูทูบนะครับ คิงผักกางมุ้ง คลิปนี้ก็มาพบกับบ่าวโยครับ โอ้ บ่าวโยครับ D50A ท่อซิ่งครับ เกี่ยว 3 ต้นเลยพี่น้อง นี่ครับ จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง เกี่ยวเขาควายทีละ 3 ต้น บ่าวโยกับแมคโครเล็กครับ โอ้ นี่ครับ มาไป 3 ต้นเลยพี่น้อง ทีเดียวครับ บ่าวโยจัดให้ครับคลิปนี้ เกี่ยวลากครับทีละ 3 ต้นพี่น้อง แปลงนี้ก็ใกล้จะหมดแปลงแล้วนะครับ เหลือไม่เยอะครับ มาอยู่กับแมคโครเล็กพี่น้องนะครับ แมคโครเล็กที่มาอยู่ฝั่งโน้นครับ บ่าวเล็กกับบ่าวเล็ก ตอนนี้เปิดฝาต้นกลับพี่น้อง เปิดฝาต้นกลับครับ คีบไม้ยางใส่หกล้อยางแปดอยู่นะครับตอนนี้ ดูเป็นตัวโม่ครับ พี่ 130 นะกิโล นี่ครับ เหลือไม่เยอะแล้วครับ เราก็ไม่ได้มาถ่ายพี่น้องแปลงนี้ ติดภารกิจครับ ช่วงนี้ภารกิจเยอะมากครับ ก็ได้มาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมครับ ช่วงบ่ายๆ ครับ ช่วงเย็นๆ